เราไม่ได้ผลิตและจัดจำหน่ายยาเวชภัณฑ์เพื่อดูแลคนป่วยเท่านั้น เราต้องการให้ความรู้การบริการ และสามารถทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นด้วยครับ เราต้องการเป็นบริษัทที่มีอายุ100 ปีที่มีคุณค่า เมื่อโรงงานมีคุณภาพ เราสามารถผลิตผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพได้ อันแรกก็คือเรื่องโรงงานก่อน เราผลิตโดยโรงงานของเราเอง ก็คือโรงงานเภสัชอุตสาหกรรม JSP จำกัดมหาชน เป็นโรงงานที่มีใบอนุญาตผลิตอาหารเสริม ผลิตยาแผนโบราณ ผลิตสมุนไพรนะครับ เรามีมาตรฐานชั้นนำทุกมาตรฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น GMP เป็นรุ่นของ Codex นะครับ แล้วก็เป็น GMP Follow PICS ก็คือ GMP ของยุโรป ISO เราได้มาตรฐานฮาลาล แล้วเราก็ได้มาตรฐานการรับรางวัลชั้นนำมาโดยตลอด ซึ่งเมื่อโรงงานมีคุณภาพ เราสามารถผลิตผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพได้ ตัว softgel ของเราเป็นตัวอะมิโนนะครับ เป็นตัวเจลาตินละลายง่าย พอทานเข้าไปภายในครึ่งชั่วโมงนะครับ จะละลายและดูดซึมได้ทันที จะดูดซึมเข้าร่างกายไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอที่สำคัญตัวเนี้ยสามารถไปเสริมข้อเข่าได้ ตัวงาดำรำข้าวเหมาะอย่างยิ่งกับคนที่มีปัญหาเรื่องข้ออักเสบนะครับ ไม่ใช่เฉพาะข้อเข่าเท่านั้น ยังรวมถึงทุกข้อของร่างกายนะครับ ตัวงาดำรำข้าวแต่ส่วน5ต่อ1ก็สามารถช่วยได้ ตัวเปลือกเจลาตินเราสามารถช่วยเปลี่ยนเป็นอะมิโนที่เข้าไปเสริมสร้างข้อและเข่าได้เช่นกันครับ